เออ เอาเถอะมื้อนี้ละพอ น้ำขาม โอ้โห
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับผมทีมงาน หาเผิ่งหาแมงเดียว
คัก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 
ครับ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 
ทางน้ำมื้อนี้คัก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 เลยมื้อนี้
มาครับ มากับทหารเวียดนามคือเก่าแหละครับผม ไป
อันนี้เอาไว้นี่เจ้ เอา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 ถุงไปใส่บ่
เอาเข่าห่ม ถุงมีอยู่นี่ถุงสองอันเลย
เอาถุงยาม
เออถุงงามนะ
ถุงยำเอาไว้เอาไว้หุ้มไม่ดีได้อมันเดี๋ยวเราตัดให้ดีก่อนตั้งสองขา
บ่เอาถุงออกเอาถุงยามไปนี่ไหม
เละเลยนะมันบอกว่าตัว
มันจะได้จำนี่ละพี่
ไปครับผมไปเมืองเพิงกัน กองไว้นี่ละไหน
แล้วไม่ปุ๊บความเอาออก
มาคลิปนี้ก็มาอีกลังครับผม
เดี๋ยวหาไปใส่ มดแดงขึ้นเด้อ มดแดงเด็กก็มีแล้ว
วางกับวางกับเพื่อนบ่ได้เด้
ไว้ทั้งนี้บ่
พี่พี่รถ
โอ้สะพานไหม
บ้านมาแถวอุ้ย
ตอนนี้เขาก็ยังอยู่อำเภอ วาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวเมี่ยมเอาเผืองครับพ่อใหญ่ เดี๋ยวเผืองเอาเมี่ยมครับ เอาควนอูดเอาครับ เข้าไปแล้ว นะนั่นเห็นพ่อไป
โอ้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 ย ลงไปทางล่างดีกว่ามั้ง
พ่อบ่นะครับ ผมอยู่ที่แล้วครับพญากูด น้องเนี่ยว่าไว้แล้วมัน
แหลม ย่างข้างล่างดีกว่า <laughs> น้ำรักตัวหลายพด
แล้วเนี่ยถือนี่นะนั่งหนัก
มา
อันไหนไง
อันท่านใดจังหังมาฟังมั้ง
หัง
ได้ไรสิ
ได้มาหังหนึ่งเดียวครับ
ผมเก่าก่อนแล้ว มันบ่ได้ อู้ทางไปเอาถึงกับผมเบิ่งแล้ว โอ้ลั่นแล้ว
พวกนี้ย่างข้างล่าง
ของนะ
<laughs> บกล้าขึ้นเลยครับเห็นสะพานแล้ว ไป ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงห้างเผิงแล้วครับผม หังบ่ใหญ่ปานใด ทีมงานกำลัง เอา คือนอดพูดแล้วนะ อันใดบอลได้ตอกท้อยบ่ ว่าน้ำบ่ใหญ่ปานใด น้ำครับแต่ว่าน้ำมันไปใส่
นะครับเผิงถูกว่า
โอ้บักยางหกเลย หกคัก ไปตะมีอยู่ทางนี้ก็อยู่ต่ำๆล่ะ
น้ำมันยาก คุณ
มันนั่งมุดไปบ่ได้หรอกบักยางหกได้สินี่ ก็ย่านครับ น้ำคัดเข้า พานบอล กำลังขึ้นไปสางอยู่ครับ เป็นไงครับ โป
คัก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 
เพิ่งว่าปีพอมีน้ำอยู่ครับ เพิ่งเดือนเจ็ดได้เนาะแม่นบ่ ตัดดีปะนายกันไกล <laughs> มันอะไรมักหนีบเรามันเข่าไหม
ล็อก
<laughs> เออมันหลอก มันมีตัวหลอกอ่ะ
ผมเหมือนกัน น้ำเนี่ย
ตอกซื้อได้แล้วถอย
นี่เลยรอดไปนี่ป๊อกป๊อก
ตอกไป
บ่ทันต่ออยู่เลย
คือขึ้นได้แล้ว
เยี่ยมไอ้
ไม่ก่อนถึงหังกับมิตรหนามเลยนาย
เนี่ย
น้ำเต็มเลย
ไปใจเย็น
อ่อนครับเนาะ
ทำมาทำหังมาหันละ
มันมีห้อยคนห้อยคนฟันอะไรเนี่ย เนี่ยไปยอดมันเนี่ย ห้อยคนฟันน่ะ
ครับหังเผิง สี่ถือบ่บุนี่แหละ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเมือง ชัดๆอยู่เทิงหัง
แข็งเลยเนาะตัวนี้เนาะ
น้ำล้วนๆเลย นี่แหละครับ ชีวิตพานเผิง เราสิได้แต่ละขวด ห้าร้อยนี่บ่แพงเลยครับ เห็นบ่แพงบ่ห้าร้อยนาย
บ่ครับ ค่าน้ำมันรถ
เอ๊ ห้าสิบกิโลเลยมานี่ ห้าสิบหกสิบโลแหละครับเดินทางมา
จัดจัด น้ำก็เต็มต้นอยู่ผู้ใดว่าเอาไงก็เบิ้งเอาครับ
ซื้อลูกค้าก็ สนใจก็สั่งได้ หาร้อยส่งทั่วประเทศ
จัดครับ ให้สองร้อยชมครับ เมื่อยเมื่อย
<laughs> ปาดเมื่อยแล้วห้างมันปาด เออ สุดสุดยื้อโพดไหมห้างมันไหม สุดมือโพดมันเลยปาดเมื่อย
แม่น
ห้างมัน
ครับหางกวางใส่หางเพิงแล้วครับผม ถอยนะขึ้นไปอีก อ่อน ขาวจั๊วะนางฟ้า ควนให้เรากันไอ้ควน ครับนี่หางเพิง เห็นปะ เอาน้ำ สวยอยู่พอได้ครับพอได้ดงกัญญาครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปใกล้ห้างจะขึ้นไปทางจากน้อยกันครับผมไว้แล้วกัน เนาะเดี๋ยว ไม่ว่ากันนะ ฮะ ดอกถอยขึ้นครับ โอเคครับสักครู่ขึ้นไปทางน้ำ น้ำเต็มต้นเลย ครับกำลังทางน้ำครับผม เพิ่ง ให้เจ้าหนีบก็ได้มั้งผมว่า น่าจะมีอยู่ แป๊บหนึ่งได้บ่ายหัวน้ำ นี่งานหนีบบ่ บอกวันบ่หรือปัดเอามือปัดเลย วันดู
ได้แล้ว เจ้า เชือกเดี๋ยวนี้ไป
บัว
เดี๋ยวเพียงไหน
จะได้ซื้อพายลงแหละ เฮ้ยงาม ครับ สวย ล่างล่างครับ ว้าย เอาจัว เอาฟงน้ำฟ้า ราคาของหัวหรอบ่เนี่ย
น่าจะยากอยู่
เคลียร์นี่ออกไอ้ ได้อีดอกกลมหนึ่ง <laughs> ผมก็กลัวหมดแล้ว ครับ สีเสียงไอ้แหลมไปอีกก็ได้ ไปอีกหน่อย เสียงเจ้าบ่ เสียงเจ้าบ่ ครับอู้ยขาวๆนางฟ้าเลยครับอือ
เอาเด้อบัดนี้ ได้ได้ไปบ่
ใช่แล้วครับนี่มึงหนีบบ่ไอ้ตีเจ้าหนีบบ่
นี่เด้อ
เอาได้บ่
ได้อยู่
ได้บ่ล่ะ ถึงบ่
ได้ได้อยู่เนาะ ฮะ
มาก่อนเอาบ่
เอาเอา
ตอดครบเรียบร้อยยังเด้
ตากล้อง ลืมกล้องเหรอซะเนี่ย พูดน่ะพูดน่ะ ถ่ายอยู่บ่อันบอลเนี่ย ถ่ายอยู่เด้อเนาะ ว่าเป็นตัวน้อยกัน
เออ เอาเถอะมานี่ละพอ ผมทายบ่ไอ้ทายให้มึงเดียวบ่วะ
ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าขาเจ้าขาเจ้าเห็นอยู่ เดี๋ยวมันเห็นเบิดบ่กล้องอ่ะ
กล้องกับบ่ปานใดเด้ เอาเลยเด้อ อื้อหือ
ขาว
แล้วขาวเต็มเต็ม
เฮ้คัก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 
ใช่แล้วหาใส่ ทางนี้ก่อนเนาะ
ตอดครบเล็บแมงเอ้ยปวดใจใช่ปะ อืม
อ่อน
ยอดเลยว่ะ
เอา เป็นนั่นเอาไปถอนขนหนูน่ะ สูบยาเสือว่าเพื่อนเนี่ย ไหว นั่นดี
ไม่ อย่า
สันดาวโว เออเกสรหลายแท้มัน
เด้อ อืมเกสรเลย อือ เอ๊ะเกสรเลยวะ มาบดความ
เห็นบ่
ได้อะไร มีขมหนึ่งในอยู่ดอก
อืม อ๋อ เอ้ย คือดังคือจังขาดแท้
แม่นบ่ล่ะ เอาดอกปึ๊บมาไม่ที่เราเห็นบ่ นี่ ได้บ่ไม่เอาฝ้าหุบถุง น้ำขาม
โอ้โห
ฮันนี่เบิดไอ้ฮันนี่เบิดเบิด
ได้ฮอดเปลือกไหมครับ
เออนี่แหละเบิดของแท้ งามงาม เออใส่นึบ ใส่ก่อนทั้ง
ก่อน
แต่ที่ผมนี่ <laughs> พอแล้วพ่อบู พอที่ดอกเนาะ พอเดียวผมนึง
ฮ่ามัน โยนมีดลงแน่เด้อเนี่ย เออ ถอยเด้อ เอาวันถือถือถือนี่ไว้ก่อนวัน
อย่างนี้อย่างนี้ละ
เอาเอากล้องก่อนวะ
เดี๋ยวกล่องกันเนาะ ไปอ่านละนี่เลยเอาให้วะ
ได้อยู่ ได้อยู่ขวดหนึ่ง ตัวได้ที่ได้น้ำตัวอ่อนนี่แหละ ตัวอ่อนที่ได้อยู่จัก สองสามโล
งามครับทางนี้โอ้งามครับ
อืม ขาวคัก คักอยู่คัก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 
คัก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 เร็วดิ
ครั้งที่สองครับ คลิปที่สอง อ่ะถอดถอยลงมาครับ
พักก่อนไอ้ เออ
เรียบร้อย ทีมงานหาเผิงหาแมง
ร้อนครับร้อนสุดๆเลย
เป็นไงครับ โอ้
เอา
คำจนได้ นี่นะครับผลงานเขา
เอา
เดี๋ยวดอกขวดนึงเนาะ
แม่นนี่หยังนี่เอา
อหย่าง
มันเข้าได้จั่งใดมันเฮ็ดเสีย
เทิงตอนน่ะ
เออ
บ่ฮู้สึกเสีย
ตอนตอนใด
เอาอีไปเดี๋ยวผมเที่ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ปล่อยไรติ
อืม
แม่นบ่
บ่แม่นจั่งใดนี่ดึงบ่ทันดึงบ่ออกเลยนี่อืม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
บ่แม่นไรน้ำเสียยามเราซักผ้า
เอ้ยเมื่อย
อ่าหอนอีหลี
อาจสิแม่นก็ได้เดะ
บ่นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อได้อยู่ได้กิน
ไม่ไม่นี่เหลียวคิดว่า
บ่มันเสียบเลยแม่มันเสียบ
พ่อได้
เออ
พ่อได้
เดี๋ยวดึงปอดออก
พ่อได้ปันกันกินอยู่
แต่ว่าบ่รู้สึกว่ะคันๆ
ได้ดอกน้าขวดหนึ่งห้างนี่
ได้เยอะ ไม่รู้ดิ
ห้างกะพ่อได้ปันกัน กับเจ้าของ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผมครับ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 
ครับ ครับ